วันนี้ก็ได้ฤกษ์ได้ยาม นะครับ ฉาบผนังอ่า ก็เหลือข้างนอกนะครับตอนนี้ ทำไม่เป็นก็ต้องจ้างช่างฉาบไปก่อน ตอนนี้ก็ ติดผนังห้องครัวเรียบร้อยฮะ ก็จะสวยหรือไม่สวยจะถูกใจหรือเปล่าก็ เนาะ ช่างไฟ เออเราไม่ใช่ช่างก่อสร้างก็ทำตามความ ชอบของเรานะครับ ตอนนี้ก็ ทาสีห้องน้ำอ่ะรอทำพื้นนะพิเศษตรงพื้นนี่แหละนะครับผมจะไม่ปูกระเบื้องนะเออ อ่ะเดี๋ยวทาสีก่อน ไม่มีตัวช่วยเนาะก็เลยต้องช่วยตัวเองเออ สีฟ้าสวยเลยนะห้องน้ำ <laughs> เออ ก็สีเหลือจากที่เราเอาไปทำฝ้านะครับก็เอาที่เหลือนี่แหละนะครับเออ ทำให้มันสวยเดี๋ยวมันก็สวยนะครับมันอยู่ที่เราชอบถ้าเราชอบเราก็ทำตามที่เราชอบนะครับทำได้ ก็ทำทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำนี่แค่นั้นแหละ เอาตอนนี้ก็ เก็บสีหมดละทั้งห้อง อ่ามาเข้าห้องครัวหน่อย อ่าห้องครัวก็ ติดซี่ระแนงระบายอากาศนะ ผนังก็เป็น เมทัลชีททั้งหมดเลยนะครับอ่าอันนี้ก็ ห้องน้ำสีฟ้าทั้งหมดทั้งห้องครัว ทั้งห้องน้ำ อ่ะเหลือก็ ติดระบบประปาและไฟฟ้า ก็จะจบอ่ะเหลือยังเหลือพื้นเอ่อเหลือพื้นห้อง ตอนนี้ของยังไม่ได้เก็บนะเหลือพื้นห้องอีกนิดหน่อย แล้วมาเจอกัน เมื่อเรียบร้อยแล้ว